ไอเดียทำผ้าแขวนผนัง รายละเอียดของอุปกรณ์อยู่ที่คำอธิบายนะคะ ผ้าสีเข้มอ่อนไล่สีสี่เฉด ตัดผ้าสี่เฉดขนาด หกจุดห้าคูณหกจุดห้า กำหนดจุด หนึ่งจุดห้า สาม นิ้ว ห้าจุดห้า ทั้งสองด้าน ลากเส้นโค้งโยงจุด ใช้คัตเตอร์ตัดค่ะ ให้ได้ ยี่สิบ ชุด พับริมผ้าทุกชิ้น ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็รีด แต่ละชุดนำผ้าสีเข้มวางเป็นหลัก นำชิ้นที่สองวางทาบให้เหลื่อมกัน เย็บติด หนึ่งส่วนแปด นิ้ว นำชิ้นถัดไปวางทาบให้ซ้อนกันแล้วเย็บ ให้เกิดชั้นของกลีบกุหลาบเพิ่มขึ้น ก่อนจะเย็บสี่ชั้นสุดท้าย ให้ใช้กระดาษเจาะขนาด ห้าคูณห้า นิ้ว ลองวางดูให้ดอกกุหลาบสวยงามอยู่พอดี ให้กลีบแรกอยู่ตรงจุดศูนย์กลางของรูปแล้วก็เย็บขั้นสุดท้าย รีดค่ะ ตัดออกตามขนาด ห้าคูณห้า นิ้ว แบบนี้ค่ะ จนครบ ยี่สิบ ชิ้น ตัดผ้าขนาด สองจุดห้าคูณยี่สิบแปด นิ้วจำนวน หก ชิ้น ความยาว สามสิบห้า นิ้วจำนวน หก ชิ้น ผ้าชิ้นที่ยาว ยี่สิบแปด นิ้วติดด้านบนล่าง ชิ้น สามสิบห้า นิ้วเย็บติดด้านข้าง แล้วก็เย็บกด ศูนย์จุดสอง นิ้วค่ะ ออกแบบใบไม้ขนาด ศูนย์จุดเจ็ดห้าคูณหนึ่งจุดสองห้า นิ้ว บนกระดาษกาวสองหน้ารีดแล้วตัดออก แตะกาวแล้วก็เม้มริมให้สวยงามจำนวน หนึ่งร้อย ใบ ออกแบบก้านขนาด ศูนย์จุดสองห้า นิ้ว ลงบนกระดาษกาวสองหน้า รีดบนผ้าแล้วก็ตัดออกพับริม เป็นแบบนี้ค่ะ นำก้านมาเย็บติดตามกรอบให้รอบ นำใบมาเย็บติดกะระยะให้สวยงาม ตัดผ้าขนาด สาม นิ้วคูณยี่สิบแปด นิ้วจำนวน สอง ชิ้น ขนาด สามจุดห้า คูณสามสิบห้า นิ้วจำนวน สอง ชิ้น เย็บติดขอบโดยรอบ ตัดผ้าขนาด หก นิ้วคูณสามสิบสอง นิ้วจำนวน สอง ชิ้น และความยาว สามสิบเก้า นิ้วจำนวน สอง ชิ้น เย็บติดค่ะ เย็บก้านติดตามมุมทั้งสี่ เย็บใบติดค่ะ ทำดอกตูม สิบสอง ดอก ฐานดอก สิบสอง ชิ้น วิธีทำเหมือนกับทำใบนะคะ นำแต่ละชิ้นมาประกอบกัน เย็บดอกติดค่ะ แบบนี้ ตัดผ้าขนาด ห้าจุดห้า คูณ สี่สิบเจ็ด นิ้วจำนวน สอง ชิ้น และความยาว ห้าสิบ นิ้วจำนวน สอง ชิ้นค่ะ นำมาเย็บติดโดยรอบ ตัดผ้าใยขนาด สี่สิบเก้า คูณ ห้าสิบเก้า นิ้วติดกับผ้าชิ้นหน้า ควิลตามแนวต่อผ้าและรอบลวดลาย ติดผ้ารองหลัง สี่สิบเก้า คูณ ห้าสิบเก้า นิ้ว แนวติดกับผ้าแผ่นหน้า เย็บโดยรอบ ตัดผ้าขนาด ห้า นิ้ว คูณ สี่สิบเก้า นิ้วจำนวน สอง ชิ้น และยาว ห้าสิบเก้า นิ้วจำนวน สอง ชิ้น เย็บโดยรอบเข้ามาด้านละ หนึ่ง นิ้ว หุ้มริม ตัดผ้า หกคูณสิบสาม นิ้วจำนวน หก ชิ้น วางด้านถูกประกบกันเย็บโดยรอบ ศูนย์จุดห้า เว้นช่องกลับผ้า กลับออกมาแล้วก็รีด เย็บกดโดยรอบ นำมาเย็บติดกับผ้าด้านหลังต่ำลงมา ศูนย์จุดห้า จัดผ้าให้กว้างพอที่จะสอดราวแขวนผ้า เย็บด้านล่างติด สอดราวค่ะ แขวน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ